อีกแล้วครับวันนี้มาเกี่ยวข้าวอาจารย์โออีกแล้ว แปลงวังหินนะครับ เก้าไร่นะครับ ลงแล้วครับ นี่อาจารย์นุมาลำเดียวครับกับเจ้าช้างจัมโบ้ ตู้แอร์นะครับ ลงแล้วครับ ข้าวหอมปทุมนะ ข้าวหอมปทุมอาจารย์โอนะฮะ กับทีมงานเติมรถเกี่ยว ก็วันนี้ก็มาเกี่ยวจานโอนะครับช่วงนี้ สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงนะครับ นี่ โอ้น้ำเยอะมากนะครับ เจอน้ำแล้ว ฤดูนั้นฤดูนี้ไม่ค่อยได้เจอน้ำนะแท็กนะครับ มาเจอของอาจารย์โอเนี่ยโอ้โห ครึ่งคอนแท็กจนมิดแท็กเลยครับ แน่นอนจริง โอ้โห ได้ล้างแท็กกันบ้างนะครับ เราช้างจัมโบ้นะครับเสี่ยนุจัดให้นะครับวันนี้ นี่ก็รอรถลากอาจารย์โอมาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ออกไป เก็บให้พี่นางมาแล้วนะครับ ก็ต่อด้วยอาจารย์โอนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวมีจัดอีกก็ไปเรื่อยๆครับ ไปดูเก็บเกี่ยวครับผม ทีมงานเสริมรถเกี่ยวจัดให้นะครับ ท้องฟ้าก็แจ่มใสครับผม อากาศเริ่มเย็นลงแล้วครับแต่ช่วง สายๆตอนบ่ายเนี่ยครับโอ้โห แดดร้อนมากๆเลยครับ ตอนกลางคืนเริ่มมีลมหนาวเย็นๆนะครับ นี่ก็ เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้วครับ หลายแปลงก็รถเกี่ยวก็ลงกันแล้วครับ อันนี้ก็วนวิ่งแรกนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกับ ช่อง YouTube ของเรานะครับ อินดี้ อาทแมน นะฮะ ก็ทีมงานเสริมรถเกี่ยวนะครับก็ จะถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะฮะ สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวรถล้อรถลากมาแล้วครับ ไงก็ ช่วยกัน ดูแลกันอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้เกี่ยวข้าวอาจารย์โอนะครับจัดโดยเสี่ยนุครับทีมงานเสริมรถเกี่ยวกับเจ้าช้างจัมโบ้นะครับเกษตรพัฒนา ของเรานะฮะก็ขอจบ คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็มีการอัปเดตเคลื่อนไหวยังไงถ่ายคลิปให้ลงดูกันเรื่อยๆนะครับขอไปแปลงไหนเรื่อยๆต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับ ข้อผิดพลาดต่างๆนะครับในการ ทำคลิปนะฮะ อาจจะขาดตกบกพร่องนะครับก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ